ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Step Geek และนี่คือ Step Gadget รายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับไอเทมเจ๋งๆ จากทั่วทุกมุมโลก และถ้าทุกคนพร้อมที่จะรับชมกันแล้วแล้วก็ intro มา
面白い明るいかわいいモダン。StepGeek。
ไอเทมสุดเจ๋งอย่างแรกกับเพื่อนหุ่นยนต์ตัวน้อย Eilik ที่จะช่วยให้คุณไม่เหงาอีกต่อไป ตัวน้องมาพร้อมกับระบบสัมผัสตามจุดต่างๆของร่างกาย ซึ่งเมื่อเราไปสัมผัสน้องก็จะแสดงอารมณ์ออกมาครับ อย่างเช่น ถ้าน้องอารมณ์เสียแล้วเราไปสัมผัสจนน้องไม่พอใจแล้วก็น้องก็จะโกรธถึงขั้นหยิบปืนไฟฟ้าออกมายิงเราเลยนะ นอกจากนี้นะครับน้องยังรับรู้ถึงแรงสั่นจากการดีดตบทุบด้วยนะ และจะแสดงอารมณ์ตามความรู้สึกของน้องเลย เพราะงั้นถ้าเกิดเราเผลอไปทำน้องเนี่ย ก็อย่าลืมไปง้อน้องนะครับ หยิบน้องขึ้นมาแล้วก็เอาน้องไปลูบหัวสัก 2-3 ที น้องจะได้หายโกรธเรา น้องสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ด้วยนะครับ โดยสามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ แล้วก็ทำการอัปเดตผ่านโปรแกรม ตัวน้องนั้นสามารถเป็นนาฬิกาปลุกได้นะครับ ใครที่อยากได้นาฬิกาปลุกน่ารักน่ารักก็ลองไปหาซื้อมาไว้ดูกันได้นะ จะได้ไม่เหงาตอนที่ตื่นนอนขึ้นมา และนอกจากเราจะเหงาแล้ว ถ้าเราทิ้งน้องไว้คนเดียวน้องก็อาจจะเหงาได้เหมือนกัน เพราะงั้นลองไปหาเพื่อนมาอยู่กับน้องดูไหมครับ ซึ่งถ้าหากเรามีน้อง Eilik 2ตัวเอามาวางใกล้ๆกันอย่างนี้นะครับ น้องก็จะมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันด้วยนะ เรียกว่าน่ารักมากๆเลย แต่เราก็ต้องคอยดูแลน้องอย่างใกล้ชิดด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องอาจจะทะเลาะกันก็ได้ ใครที่ขี้เหงานะครับ ก็ลองไปหาซื้อน้องมาไว้เป็นเพื่อนสักตัวหรือว่าจะซื้อมาหลายๆตัวก็ได้ เราจะได้มีแก๊งเพื่อนใหญ่ๆกันไปเลย และนี่ก็คือ STORM 2 Ultimate PowerBank สุดยอดแหล่งพลังงานพกพาหนึ่งเดียวที่จะจบทุกสิ่งที่คุณต้องการจาก Power Bank เลยล่ะครับ ตัวงานดีไซน์นั้นจะออกเป็นแนวไซเบอร์พังก์มีขนาดเล็กพกพาง่ายครับ ให้แบตเตอรี่มามากถึง 25,600 มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียว ตัว Power Bank นั้นมีพอร์ต Type C มาให้ที่ 2 พอร์ต USB A 1 พอร์ต และก็พอร์ตชาร์จแบบ DC มาให้ด้วยนะ เรียกได้ว่าสามารถใช้งานได้กับทุกอุปกรณ์กันไปเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้นะครับ ตัว Power Bank ยังมาพร้อมกับจอแสดงผลแบบ IPS ทำให้สู้แสงแดดได้อย่างดีเลยล่ะครับ แถมยังรองรับกำลังไฟสูงสุดที่ 100 วัตต์กันเลยทีเดียว ทำให้ชาร์จไฟกับโน้ตบุ๊กที่รองรับ PD ชาร์จได้สบายๆ และตัวพอร์ต DC นะครับ ก็รองรับกำลังไฟสูงสุดถึง 25.2 โวลต์กันไปเลย ทำให้ไม่ว่าเราจะใช้กับอุปกรณ์อะไร เจ้า Power Bank ตัวนี้ก็ตอบโจทย์อย่างแน่นอนครับ และอีกหนึ่งฟังก์ชันที่สายเดินป่าตั้งแคมป์จะต้อง love มาก เพราะเราสามารถใช้แผงโซลาร์เซลล์อุปกรณ์เสริมสำหรับชาร์จไฟผ่านพลังงานแสงอาทิตย์ได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีไฟฟ้าใช้กันไปเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็น power bank ที่ครบจบในตัวเดียวจริงๆครับ นอกจากไฟฟ้าที่เราจะขาดไม่ได้ในชีวิตประจำวันกันแล้วนะครับ ก็ยังมีแสงไฟนี่แหละที่เราจะขาดไม่ได้กันเลยทีเดียว เพราะว่าถ้าเกิดเราไปอยู่ในความมืดเนี่ยก็คงจะลำบากมากน่าดูเลยนะครับ งั้นผมก็ต้องขอแนะนำ Magnetic Quick Release Flashlight นะครับ ไฟฉายขนาดเล็กที่เราสามารถพกพาแสงไปได้ในทุกๆที่เลย ไม่ว่าเราจะไปเจอสถานการณ์ไม่คาดฝันแบบไหนนะครับ การที่มีแสงไฟเนี่ยก็ถือว่าช่วยเราได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะงั้นการพกไฟฉายอันเล็กๆ อันนี้เอาไว้เนี่ยก็อุ่นใจไม่เบาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของหายรถเกิดเสียตอนกลางคืน หรือว่าไฟดับฉุกเฉินเราก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ง่าย ๆ เลยนะครับ ไฟฉายอันเล็กๆ แค่นี้เอง ไปหาพกมาไว้ติดตัวเผื่อกรณีฉุกเฉินก็ไม่ได้เสียหายอะไรถูกไหมล่ะครับ ไหนใครเป็นทาสสายเปย์เจ้านายกันบ้าง บอกเลยว่าห้ามพลาดกับองครักษ์พิทักษ์เหมียว Ebo Smart Robot หุ่นยนต์ที่จะช่วยให้คุณดูแลเจ้านายได้แม้คุณจะไม่อยู่บ้าน โดยหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับความละเอียดกล้องแบบ Full HD สามารถควบคุมและดูวิดีโอได้ระยะไกลผ่านสมาร์ทโฟนของเรา ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android ทำให้เราสามารถติดตามดูว่าเจ้าเหมียวของเรานั้นกำลังทำอะไรอยู่ในระหว่างที่เราไม่อยู่บ้าน แถมตัวนี้นะครับก็มีฟังก์ชันที่สามารถเล่นกับเหล่าเจ้านายได้ด้วยนะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าเหล่าเจ้าแมวสุดที่รักของเรานั้นจะเหงาเวลาที่เราไม่อยู่ นอกจากนี้หุ่นยนต์ตัวนี้ยังมีเซ็นเซอร์ตรวจจับใบหน้าของเจ้าเหมียวแบบ 3D ด้วยนะทำให้สามารถจดจำใบหน้าเหล่าเจ้านายของเราได้ แถมยังใช้วัดระยะตื้นลึกได้ รับรองว่าน้องจะไม่เดินตกจากที่สูง หรือว่าชนกับเฟอร์นิเจอร์ในบ้านของเราแน่นอนครับ แล้วถ้าหากใครไม่ชอบดีไซน์แบบเดิมๆ ก็สามารถหาซื้ออุปกรณ์เสริมเพื่อจับน้องแต่งตัวในแบบที่เราชอบได้ด้วยนะทำให้น้องนั้นดูมีสีสันมากขึ้น และเมื่อน้องนั้นแบตใกล้จะหมดนะครับ ก็สามารถเดินกลับเข้าแท่นชาร์จได้เองเลย เพราะงั้นหมดกังวลเรื่องจะเผลอปล่อยน้องแบตหมดได้เลยนะ เว้นแต่ว่าเจ้านายของเราเนี่ยจะกักตัวน้องเอาไว้ไม่ให้ไปไหนนะสิ และใครที่หาของบนโต๊ะทำงานไม่ค่อยเจอบ่อยๆเนี่ยลองจัดระเบียบโต๊ะทำงานด้วย Magnetic Board จาก MagEasy ตัวนี้ดูไหมล่ะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆนั้นจะหาของกันได้ง่ายมากขึ้นครับ เพราะว่า MagEasy ตัวนี้เนี่ยก็สามารถจัดเก็บของได้เป็นระเบียบมากๆเลย เพียงแค่เราเอา Magnetic Kit เอามาติดกับสิ่งของที่เราต้องการจะเอาไปวางไว้บน Magnetic Board เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถจัดระเบียบโต๊ะทำงานได้ง่ายมากๆ และนอกจากนี้นะครับ พวกของเล็กๆ อย่างเช่นคลิปหนีบกระดาษกรรไกรหรือว่าเข็มต่างๆ ที่เราเอาไว้ใช้ทำงานเนี่ย ก็เอามาติดไว้บน Magnetic Board ตัวนี้ได้นะ จะทำให้เรานั้นหยิบของต่างๆ มาทำงานได้ง่ายมากๆเลยล่ะครับ นอกจากนี้นะครับ ตัวบอร์ดก็ยังบางเหมือนกระดาษทำให้จัดเก็บได้ง่ายๆ หรือว่าเราจะพกติดตัวออกไปข้างนอกก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เรานั้นพกเอกสารต่างๆ ได้ง่ายมากๆ แล้วก็ไม่ทำให้เอกสารยับด้วยนะครับ ใช้มาเป็นแผ่นรองระหว่างเราจดโน้ตจดอะไรต่างๆ ก็ได้ หรือว่าเราจะเก็บของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบัตร ATM บัตรต่างๆ หรือว่าพาสปอร์ตเราก็สามารถเก็บได้ง่าย ๆ เลยละครับ ทั้งใช้งานง่ายและก็พกพาสะดวกแบบนี้ผมเนี่ยอยากได้มาไว้สักอันหนึ่งมากๆเลยละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 5 ไอเทมสุดเจ๋งที่เราได้นำมาเสนอเพื่อนๆกันในวันนี้ เพื่อนๆคนไหนชอบไอเทมชิ้นไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงาน StepGeek กันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็ขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขในปี 2022 กันมากๆเลยนะครับ บ๊ายบาย